3 ครั้งก็โอเค ถ้าลูกเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องฉีดถึง7 วันอะไรก็อาจจะ10 วันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะเดือนนึงประมาณสัก3 ครั้ง ถ้าว่าใกล้ๆเก็บเราก็อาจจะมาสัก7 วันหรือ8 วันอย่างเงี้ยมันก็สมควรที่จะฉีด
ค่ะ
บ่อยขึ้นเพราะว่าหนึ่งต้นไม้เมื่อลูกโตมันก็ต้องการสารอาหารเยอะ ก็ต้องดูแลเรื่องผิวเรื่องอะไรเนี่ยมันให้สมบูรณ์นะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้อะไรได้เนี่ยมันต้อง ดีทุกอย่าง
ก็คือสรุปว่าตอนเล็กๆเดือนหนึ่งฉีด3 ครั้งคือ10 วันต่อครั้งพอลูกเริ่มโตขึ้นคือ7
ครับ ครับ
วันครั้ง
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเราตัดแต่งกิ่งจนถึงตอนเก็บเนี่ย ประมาณกี่ครั้งได้พี่
พอดีผมก็ฉีดมาก็ คือเรารู้เมื่อตอนลูกประมาณ ก่อน4 เดือนเนี่ยเราก็เริ่มฉีดตั้งแต่4 เดือนนะ
อ๋อคือปกติลำไยเนี่ย กี่เดือนถึงจะออกลูกจนเราตัดได้
อ๋อ7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนนะ
อืม
วันนะวันล่าสาม7 เดือน
ค่ะ อ๋อจากวันลาดสารครั้งต่อไปเราใช้
ครับ
อย่างนี้ใช้โสมแดงตลอดแน่นอนนะคะ
ครับครับก็ฉีดมาเรื่อยๆก็เราก็ อาจจะมีบางตัวที่ผสมขึ้นมาบ้างอาจจะว่าเรา
แล้วส่วนผสมที่ใส่ ที่เอามาฉีดส่วนผสมพี่ผสมยังไง
ก็มี
มีอะมิโน
อะมิโนตัวนี้นะ
ค่ะ
เทแผ่นก็เทใส่กระติกไว้แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ไอตัวที่
มี TKO
นั่นก็เหมือนกัน แล้วแช่สักพักแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าก่อนจะเทใส่ถังนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้
แล้วก็มีตัว
วิก
ฟิกฝาสีขาวเนาะ
แล้วก็ ครับ
ค่ะ3 ตัว
ครับตามตัว
อย่างละ อันนี้ส่วนผสม 1 ซอง
อันนี้ 1 ซอง
TKO 1 ซองฟิก
1 ซองแล้วก็เรียกครึ่งขวด
ครึ่งขวดต่อ
ต่อถัง 1,000 ลิตรนะ
ถังน้ำ 1,000 ลิตร
ต่อถัง 1,000 ลิตร มันก็ยังประหยัดว่าแล้วเราไปซื้อยาบางตัวท้องหลายก็1 ลิตรต่อถัง1,000 ลิตร
ค่ะ
ก็เราก็จะ save ตรงนี้ได้ครึ่งขวด
ค่ะประหยัดปลอดภัย
ได้กำไรแล้วครึ่งขวด
กำไรใช่ไหมคะค่ะค่ะถ้านั้นก็วันนี้เราฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมสวนใหม่นะคะว่า
ครับครับ ครับ
ผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหนราคาได้ดีกว่าของที่เขาไม่ได้ใช้โสมแดงเราไหมแล้วส่งไปจีนคนจีนประทับใจแค่ไหนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งขายทั้งใช้และแนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกัน
รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี